มีพี่ๆถามว่าทำสาวคืออะไร ทำสาวสำหรับต้นฝรั่งก็คือ คือต้นน่ะที่เราปลูกมาแล้วมันให้ผลผลิตมา สักระยะหนึ่งแล้วแล้วกิ่งเขาเริ่มแก่ ผลผลิตให้ผลผลิตไม่ค่อยดีออกมาแล้วกิ่งเป็นฝอยๆแบบเนี้ย ออกมาลูกก็เล็ก กิ่งจะขาวๆซีดๆเอ่อ มันจะแก่เกินอายุแล้วอ่ะ การทำสาวก็คือการตัดสั้นเลย เหลือจะตออย่างนั้นก็ได้นะ การทำสาวเนี่ยแล้วแต่เราว่าจะเอาทรงไหน แต่ถ้าโดยทั่วไปก็จะตัดจนเหลือแต่ตอ แล้วก็พอเขาแตกกิ่งออกมาใหม่อ่าอย่างแบบเนี้ยเขาแตกกิ่งออกมาใหม่ปุ๊บเราก็จะได้ต้นใหม่ ที่มีความสาวกว่าและให้ผลผลิตได้ดีขึ้น แต่ก่อนตัดแต่งเนี่ย ต้องบำรุงให้ถึงนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากตัดตอนไหนก็ตัดเลย หลังเก็บผลผลิตเนี่ย บำรุงให้ดีก่อนแล้วค่อยตัด ไม่งั้นต้นเขาจะไม่มีกำลังในการแตกยอดแตก ใบใหม่ เขาก็จะกลับมาให้ผลผลิตดีอีกครั้งหนึ่งอะเนาะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูพี่ๆท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม